Birthday Happy birthday Day to you เอาอีก 80 รอบเอา Day to you Day to you
ไม่เข้าเลยนะ
Happy birthday to you โอ้ยสวยมากเลยเค้ก
เฮ้ยห้ามเป่ามือปาด
อ่ะอธิษฐานก่อนครับ
อ่ะอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
ใจเธอคืนกลับมา
เย้
ไปไป
จะขอใจเธอคืนกลับมา
ไม่ไม่นี่อัดได้ป่ะอัดได้ป่ะเอออ่าอ่าอ่ามึงโดนแน่เดี๋ยวกูส่งอ่ะ
เออโอ้โห
ขอใจเธอคืน
เออส่งให้เจ๊ก่อนเร็วๆส่งไปให้เจ๊แล้วนะ
ขอใจเธอคืนไม่เธอเปิดไฟไงวะ
พี่รักก็ส่งไปให้เจ๊ไปแล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้
อ่า
อะไรขอขอญาติหนูส่งให้เจ๊แล้วถ่าย
เอ๊
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
เมื่อกี้จุ่มไม่เต็ม ไม่ได้จะไม่ได้ขอใจเราคืน
เออเพราะฉันมีเพียงเธอเฮ้ย
ไอ้ใจโซโซมึงเอากลับไปเลย
ดีเจไม่อยู่ไม่ได้เปิดสักหน่อยเลย
เดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์อีก เอาใจของโซโซมึงกลับไปเลย
นุ่มมากคล้ายๆกับเออปลาแซลมอนน่ะ
มันไม่แข็งเลย
คือว่าร้องโอ้ย
ลองแล้ว
เรานี่อย่างนี้หั่นอย่างนี้นี่ซีฟู้ดนี้
อ่าอ่าครับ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 
ไม่ขึ้นนะผมว่ามันยืดแล้ว
อืม
ตอนนั้นเอานี่ปาดไปนี่
ต้องนี้หน่อย
อันนี้อะไรอันนี้เลย
ต้องเป็นก้อนเลย
เนี่ย พอยัง
เอาเอานี่นี่ครับนี่
อ๋อยังไม่